Enemy stunned. Go now.
ตรงไหนอะ
เอ๊ะในมองมีเสียงปืน มองมีนะ ไม่ใช่ห้องยิงใครอ่ะยิงบิ๊กเหรอ
มันยิงอะไรหรือเปล่า ไม่นะ
เหลือตัวเดียว
ตัวกาก
ไอ บัตรแล้วใน
เอ้ยเดี๋ยวข้างบนมีคนเข้าแล้วเหรอ
ผมเข้าแนว
อ๋อ อยู่ข้างล่างเหรอวะ
อ่ะ นี่คนเนี่ยเดินอย่างเงี้ย
Trap deployed.
นี่ไงฮันแน่ฮันแน่
ไม่แม่งเครื่องอ่ะอุ้ยเอาสุนทองมายิงผมเท่
นั่นไง
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไปฝั่งนู้นเหรอ
อะ
มัน
จะถามกู เฮ้ย เฮ้ยใกล้ๆเนี่ย
ธนูกู
เอาล่ะ
มันบอกไม่สุดน้อยแส
ยิงใส่บอทโล
Sonic trap on set.
เออไม่ใช่แล้วล่ะกูว่า เอ้าบอทเหรอ
วัดวัด
กูว่า
I've activated the trap.
วัดลูกแฟง
มันบอทเลย เออบอท
ไอ้ห้องคอมไม่ใช่บัตรห้องคอมเปิดประตู อยู่
บอทประตูเปล่า
ห้องคอมเนี่ยห้องไหน เปิดเซฟไปเนี่ยบัตรเปิดเซฟบัตรเปิดเซฟ
Enemy there.
อยากเปิดเซฟเป็นด้วยป่ะ
<laughs>
บอทอยากรวยป่ะ
เฮ้ย
บัตรเปิดเซฟแล้ว
เดินอยู่เดินอยู่
ปามีดด้วยตัวแฮก
เอ้ามันฆ่าบอท
แฮกคอ
มาทางนี้ไหม
ยิงยิงดูดของในห้องคอมอยู่ น่าสงสารน่าสงสาร
โดนไหม
ไม่โดน
นี่เสียงตัวเดียวเพื่อนมันอยู่ฝั่งนู้นมั้ง
ก็ไม่ฟรีนะ
เสียงวิ่งเพื่อนออกมาแล้ว ยังเชื่อม
ฮะมาเหรอ
เออเสียง
เออโดนแล้วโดนเลย
ยังไม่กล้าข้ามมายังไม่ข้ามมาอยู่ฝั่งนู้นอยู่ มากินยาแล้วสองตัว
เฮ้ยมันไป
มันกำลังวิ่งมาวิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้วนะ
เฮ้ยอยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น ระเบิด
Enemy stun. Go now.
ไม่โดน อ๋อครูสู้อยู่เหรอ
Sonic trap deployed.
เปล่า มันยิงบัตรมั้ง
Good, they got shot.
โดนโดนโดน เย้ยไร
ทีไอ
ไม่เรียกกูเลย
เอ้ามึงบอกโดนโดนกูก็นึกว่ามึงจะเข้า
วิ่งย้อนมาช่วย
ไอ้เหี้ย กูซากมาก
วิ่งย้อนมาช่วย
Sonic trap stun soon.
ก็แทรกมา น็อกตัวหนึ่ง
เฮ้ย
ขอปั๊มได้ปะ
เออ
กูจะบ้า
ซากมากเลยอ่ะกูกูกูหลบกันได้ปะ
เออเออเออมันโดนระเบิดทำ
ชุบอยู่มันชุบอยู่
Caution, I set a trap.
มีคนทำห้องคอมเดี๋ยวมันไปชุบเพื่อน
อ้าววิ่ง
ห้องคอมมีสองศพ
เดินลงมาแล้ว
ไปแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ว้าวว้าวซ้ำ
หัวอยู่
ไม่โดน โอ้ยแม่เย็ด โอ้ยเหี้ย
เป็นห้องคอม
กูมาเล่นข้างบนมา มาวางแถบข้างบนเลยมันอยู่ตรงหน้านี้แล้วหน้าลิฟต์แล้วนี่
เออ
Setting trap.
ที่ซ่อมกรอบหมดแล้ว แล้วก็สามสิบนะครู <laughs> อย่าคาดหวังนะ
เยอะจัง
Sonic trap on station.
เยอะเลย
โดนโดนโดน
Sonic activated.
มึงเป็นบ้ามึงเป็นบ้า <laughs>
The wave works.
มาลงศพเลยตามกัน
เขาตายสองแล้วนี่
มันชุบตัวในห้องคอมเลยเนี่ย
Good, they got shocked.
Let me detect first.
หมอบอยู่
No more hiding.
โดดลงไปแล้ว
Reloading. Cover me.
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้มันยังอยู่ดิโอ้มันโดดหลอกผม
ไม่ไม่ตัวนั้น
โดนหลอก
สองตัวไม่ใช่เหรอ
ใช่ผมบอกอยู่สองตัว
โดนหลอก <laughs> ไม่ผมเห็นมันโดดลงไงผมนึกว่ามัน
Deploying sonic trap.
มันไปหมดแล้วไง
เอ้าโดน
Enemy stepped in my trap.
ซ้ายซ้ายซ้ายตัวสุดท้ายโอ้ยไมฮีโร้
เย
รถ้
เย
รถเทพรถเท
เอาไรแตก
รถเท
แตกแล้ว
อ่าแต่ชุดแฟนซีใส่ชุดเมดอะ
สักหน่อยก็จะมีอวตารเป็นชุดเมดโอ้ยเจอแล้วเจอแล้วกระเป๋ายาว
โอ้โหไอ้เหี้ยว่ะ เฮ้ยออกมาแล้วเหรอ
Cover me! Reloading!
ยังนะ
เออ
มันยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยมันยังมันเพิ่งวิ่งขึ้นไปเองออกมาแล้วหมวกฟ้านัดเดียวแตกแล้ว
ไม่เห็นมันหมอก
ใช่เอ้ยมันถอดหมวกไปยิงว่ะ
ตัวฟ้าสองตัวเลย
เอ้า
สวย
ไม่ถอดหมวกมายิง
ตรงไหนน็อกตรงไหนน็อก
ตรงตรงนั้น เลยตรงนั้นเลย
Enemy there.
ตัวไกล
ตรงทางเข้าเลยมันปีนกล่องขึ้นมายิงอ่ะ
ชุบ
Cancel that.
รถวิ่งออกขวาไปแล้ว
Enemy located.
ตัวนี้เหรอ
เออฝั่งแบ็คพิงอ่ะเออ
ตรงนี้ตรงนี้จบเจ็บอยู่หมวกแตก
ผมเข้าไปหาด้วยหลังไป
หมวกฟ้ามันแตกสองรอบแล้ว
Wait for my intel. Target located. Evasion device placed.
ตรงนี้สอง
Come this way.
ตรงนี้หนึ่ง
มันระเบิดเฉยเลย
ตรงไหน
อุ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง
Sonic trap on set.
Mission fail
โอ้ยสัตว์
มันอันนี้ปะมึงได้ ulti ปะ
มันตีไปแล้วมันอยู่อีกมุมหนึ่งไม่เห็น
เออ
แต่
Attention, someone's hit the trap.
มันวิ่งไปวิ่ง มา
ก็แท็บผม
เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไรมันกลับไปชุบตัวเองละมีตัวหมอด้วย
Where are they hiding? Hostiles detected.
เกือบตายตัวหมอ
Target located.
ไม่มีเข้ารูนะ
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ
เข้าไปแล้ว
Time to paralyze.
ตัวไปไหนวะ
อยู่ด้านขวานั่นน่ะ
อยู่ด้านขวา
เนี่ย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 โอ้ยเขายากว่ะเอาไม่โดน
โดน
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวเดียวตัวเดียวตรงขาตัวเดียวยังไม่ขยับโอ้มีตัวหัวม่วงเลยเว้ย
หนึ่งนาทีสามสิบ
เดี๋ยว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ไหนวะ
ไม่เห็นนะ
มันไม่ยิงผมเลยมันวิ่งมันวิ่งแปดสิบเปอร์เซ็นต์ละ <coughs> อีกสิบเปอร์เซ็นต์
เยอะ
เอ้าอยู่ข้างบน
แตก
ตาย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 
เย
ขอบคุณนะ
เอื้อเกือบ
้
คุณโลมนุษย์ครับ
แตก
<laughs> ขอบคุณโลกมนุษย์ไอ้เคียสรุปมันตัวม่วงสองตัวป่ะ <laughs> มันใส่หมวกฟ้าหลอกเหรอ
มันถอดหมวกด้วย
ใช่มันมันถอดหมวกเพื่อมัน
ประหยัด มันไปอยู่นู่นอยู่นี่ที่
คน คนใช่ไหม
ใช่เหลือบวกเหลือสิบห้าเลยนะทำไมยิงผมมันไม่ยิงไร
ข้างนอกยิงมาข้างนอกยิงมาโดนผมด้วยอย่าโดนผมนะ
โอ้ย
แกล้งหนีแกล้งหนีแกล้งหนี
รักษาเลย
Let me detect first. Enemy right there.
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
Setting trap.
เหี้ยไม่ตาย
Target located.
ตัวม่วงนะแน่นอยู่
ยิงไม่โดน
ปั๊มหมวก
เฮ้ยมีเท่นี่ปะ ผ่าตัดปะ
ฮะ มีอยู่มีอยู่ เอาเหี้ย อยู่เพื่อน
เก็บ
Drone is ready.
ปั๊มยานะ
Good, they got shocked.
ล้มหนึ่ง ไปชาร์จโอ้ยโดนไฟเหี้ย
ไฟไฟ
I'm
ชาร์จกันชาร์จกัน
dancing
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
fire
ไม่ใช่ไม่ใช่สองตัวสองตัว ไล่ไล่ไล่ตามหน่อยตามครูหน่อย
ไฟไฟ
ยังไม่ชุบยังไม่มีเสียงชุบเลย อยู่ข้างล่างกันแหละ
Got an E E D placed. Detected.
Drone up, Sonics activated.
Enemy located.
ได้เลย
Enemy affected.
ล้มหนึ่ง
ถึงจังว่าจะตายแล้ว
Enemy located.
ตายแล้ว
The way works.
แล้ว
หาไม่เจอ หาไม่เจอ
โอ้ย
ฟังผมนะ
หาไม่เจอ
เฮ้ย
หาไม่เจอ
อยู่ข้างใน ในนี้
ตัวผมชุดสีเต็มหมดเลย
โอเคโอเค อยู่นี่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 อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
เออแต่ตัวนั้นโดนผมยิงเยอะมาก
ในท่อในท่อ
ดัก
น่าเจ็บอยู่
ดักตรงนี้ได้ปะ
ทำอะไรกัน
ตัวนี้เหรอตัวที่อยู่ในท่อนี่เหรอ
เออตัวนั้นน่ะต้องผู้หญิงเอาไปนะ
โอ้เชี่ย
โอ้
ตายเลย
เหี้ยมันลงมาด้วยโอ้ กูปั๊มให้เต็มมา ช่วยกัน
ทำแร่เออ ฟังแท็บลงสะเพนมัน
โอ้ไม่โดน
Caution, I set a trap.
ยังอยู่อ่ะ ด้านล่างเนี่ย
Enemy there.
ด้านล่างเหรอ
เออมันยิงธนูใส่ผม
ธนูไม่โดนมันเลยมา
จะลองติผมก็ได้ก็ได้แหละ
อืม อืม
เอาไปวิ่งใต้เลยวิ่งใต้สองรอบแล้วโอเคเนี่ยใต้สองรอบแล้ว เออ
Reloading.
ว่าจะไปดักมันอีกทาง
สองรอบแล้ว
ได้แล้วอันติ
Caution, I've activated the drone.
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง ไป เฮ้ยอยู่ข้างล่างปะ
ลงไปแล้ว
มันอยู่ข้างล่างเลย
ไม่โดนเนี่ย เอาเพื่อนออกมา
เอ้า
ออกไป
เอามา
นู่นแล้ว
จะแท็บมีแท็บอยู่ โดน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 ไปเม็ดหนึ่ง
Sonic trap on station.
โอ้ยตะกิ้ว <laughs> กระสุนหมด ไรอะไรแต
โอ้ย
ก
เออเอาความเจริญไปฝาก
ปืนโง่ๆเอานี่ขู่ยิงเลย
<laughs>
ปวด
ตัว